อย่าบอกนะว่านี่คือสิ่งที่เจ้าทำผิดพลาดลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจน่ะ แท้จริงแล้วกระหม่อมมีจุดประสงค์แอบแฝงจริงๆพะยะค่ะ มหาเสนาบดีซ่งกระทำการรุนแรงบาตรใหญ่ ท่านหญิงจะต้องมิชอบเป็นแน่ หากเป็นจักรพรรดิองค์ก่อน พูดต่อสิ หากจักรพรรดิองค์ก่อนยังอยู่ คงมิอาจให้ท่านหญิงกระทำสิ่งใดที่ขัดต่อความตั้งใจ เจ้าคิดว่าเจ้ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายจักรพรรดิองค์ก่อนแล้วจะสามารถออกเสียงแทนเขาได้อย่างนั้นหรือ ในเมื่อยามนี้จักรพรรดิองค์ก่อนไม่อยู่แล้ว เช่นนั้นก็เป็นเจ้า ที่ทำให้ข้ามีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเถิด กระหม่อมมีเพียงทำตามปรารถนาของท่านหญิงเท่านั้น นายสนมเจียงคิดว่าข้ากระทำสิ่งใดที่เป็นการฝืนใจอยู่เช่นนั้นหรือ กระหม่อมคิดว่าท่านหญิงจะชอบบุรุษที่อ่อนโยนมากกว่า เจ้ารู้ได้ยังไง ในตอนที่มหาเสนาบดีซ่งใกล้ชิดกับข้า เหล็กกล้าแบบเขาอาจจะหลอมละลายกลายเป็นของเหลวก็ได้นี่ หากข้ากินอาหารรสจืดจนเบื่อแล้ว อยากจะลองอาหารรสจัดดูบ้างเล่า หากท่านหญิงอยากจะลองอาหารรสจัด กระหม่อมก็สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ ท่านหญิงต้องการเช่นใด ซีเจียนก็สามารถเปลี่ยนเป็นเช่นนั้นได้ขอรับ แต่ขอเพียงภายภาคหน้า หากมหาเสนาบดีซ่งขึ้นนั่งบนตำแหน่งแล้ว ข้างกายของท่านหญิงยังมีที่ว่างให้กระหม่อมอยู่ด้วยได้หรือไม่พะยะค่ะ หากต้องทำให้ท่านหญิงลำบากใจ ก็ได้โปรดอนุญาตให้กระหม่อมได้ออกจากวังหลวงไป นี่คือความจริงในใจสินะ พะยะค่ะ ข้าต้องการให้เจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ข้ามิใคร่ชอบคนที่อยากให้ข้าเป็นหงส์บนมือ เป็นนกในกรงแบบนั้น มหาเสนาซ่งไม่มีทางได้ขึ้นตำแหน่งแน่นอน นอกเสียจากคนผู้นั้นจะยินยอมเต็มใจเป็นนายสนมใต้กระโปรงของข้า เจ้าวางใจหรือยัง เป็นเพราะกังวลใจกระหม่อมจึงได้กระทำการเช่นนั้นลงไป หากท่านหญิงรู้สึกว่าซีเจียนล้ำเส้น ขอท่านหญิงโปรดลงโทษด้วยพะยะค่ะ สมควรลงโทษจริงๆ หากวังหลังเห็นว่าใช้วิธีนี้ได้ผลแล้ว เลียนแบบคงจะยุ่งวุ่นวายมิน้อย เสี้ยมสอนฝ่าบาทคิดแทรกแซงเรื่องของข้าเป็นเรื่องจริง ละเว้นโทษประหารแต่โทษหนักยากที่จะละเว้น ก็แค่ใช้เรือนร่างเท่านั้นเอง ไม่เห็นเป็นไรเลย ท่านหญิง ท่านหญิงอยากลงโทษกระหม่อมให้เป็นหน้าที่ข้ารับใช้ก็ได้นะขอรับ มิเห็นต้องลำบากตนเองเลย บทลงโทษเช่นนี้จะลำบากผู้อื่นมาทำแทนได้ยังไง ท่านหญิง อืม ตอนที่ข้าได้ยินเรื่องนี้ยังคิดว่าเจ้าเป็นที่โปรดปรานจนถือดีเสียอีก เกือบจะคิดว่าเจ้าถูกผีห่าซาตานตนใดเข้าสิงร่างเสียแล้ว ในเมื่อมีจุดประสงค์ให้ก่อเหตุเช่นนั้นข้าก็จะเป็นดั่งที่เจ้าคาดการณ์เอาไว้ ข้าจะไม่ทำอันใดเจ้า แต่เดิมข้าคิดว่าจะมิไปที่จวนซ่งแต่ยามนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว เรื่องนี้เจ้าโง่แต่อวดฉลาด เจ้ากล่าวว่าไม่เข้าใจความคิดของข้า แต่ข้าว่าคนที่เข้าใจเช่นใดก็เข้าใจ ข้ากลับมาเมื่อใดก็จะปลดปล่อยพันธนาการให้เจ้าเมื่อนั้น ให้เจ้าได้ลองสัมผัสเสียบ้างว่าอะไรที่เรียกว่า หนึ่งวันเนิ่นนานเหมือนหนึ่งปี นายสนมเจียงพักผ่อนแล้ว ห้ามมิให้ผู้ใดรบกวนเด็ดขาด เจ้าส่งคนไปบอกมหาเสนาซ่งว่าคืนนี้ข้าจะเสด็จไปที่จวนซ่ง นกน้อยในกรงทองก็เป็นนกน้อยในกรงทองอยู่เช้าเย็นค่ำ บินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้กลับคิดว่าตนจะเสแสร้งเป็นพญาหงส์ได้หรือ จวนเซิน คุณชายน้อย ท่านหญิงออกไปจากจวนแล้วขอรับ รีบเข้าวังเดี๋ยวนี้ สายตาของเจ้ามีไทเฮาคนนี้หรือไม่ เหตุใดท่านหญิงจึงพิโรธเพียงนี้ โกรธมากๆมิดีต่อสุขภาพนะขอรับ มิซู เรามานั่งร่ำสุรากันดีกว่า ค่อยๆจัดแจงทีละเรื่องทีละเรื่องดีหรือไม่ ความปรารถนาของเจ้าช่างชัดเจนมาก ก็ดี มหาเสนาซ่ง ทั้งที่รู้ว่าข้ามิถูกกับตระกูลซ่ง แต่จงใจปล่อยท่านหญิงเมืองซูเข้ามาในวังหลวง คิดจะทำสิ่งใดกันแน่ โจรพเนจรลู่โจวก่อความวุ่นวาย ข้าเพียงต้องการส่งสวี่พานไปจัดการเท่านั้น แต่เจ้าเอาแต่ขัดขวางซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าต้องการสิ่งใด ทั้งๆที่ท่านหญิงก็รู้ว่าเซี่ยพานมีความหมายอันใดกับข้า นี่แม้กระทั่งนายทหารขั้นสูงสักคนข้าก็มิสามารถโยกย้ายได้งั้นหรือ งดงามอ่อนโยนหลอกให้ลุ่มหลง มีดอาบน้ำผึ้ง ท่านหญิง เพียงแค่ข้าได้สัมผัสกายหอมของท่าน อย่าว่าแต่ทหารขั้นสูงเลย แม้แต่ชีวิต กระหม่อมก็ยกให้ท่านได้ โอะโอะ ชีวิตงั้นหรือ ข้าจะเอาชีวิตเจ้าไปทำสิ่งใด ข้า หากข้าต้องการบ่อเกิดแห่งชีวิตของมหาเสนาซ่ง มหาเสนาซ่งจะมอบมันให้ข้าได้หรือไม่ ท่านหญิงตัดใจไม่ลงหรอก มิใช่ว่ามหาเสนาซ่งต้องการตัวข้าหรอกหรือ หากยินดีก็มอบตัวเจ้าให้กับข้า อย่าว่าแต่จะหาสันหรือเพียงครั้งคราว ตั้งแต่ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าจวบจนตะวันลาลับ ข้าก็จะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าได้ ตอนนี้นายหญิงมีผู้ดูแลฉินคอยดูแลเรื่องภายในให้แล้ว ข้าน้อยมิอาจสอดมือเข้าไปยุ่ง ข้าน้อยเพียงแค่อยากคอยช่วยท่านจัดการกำลังพลทหารเท่านั้น คราวหน้าเจ้าลองใช้วิธีการเช่นนี้มาข่มขู่ข้าอีกสิ กระหม่อมสำนึกผิดแล้วขอรับ ท่านหญิงโปรดให้อภัยข้าน้อยด้วย ข้าร่ำสุราไป ดูเหมือนว่าจะเอาชนะฤทธิ์สุราไม่ได้ กระทำสิ่งใดลงไปค่อนข้างวู่วาม มหาเสนาซ่งคงจะไม่ถือสาเอาความนะ มิกล้า มิกล้า ข้าน้อยจะถือสาหาความท่านหญิงได้อย่างไร เพียงกังวลว่าสันมีดจะทำให้มืองามๆของท่านเป็นแผล ท่านหญิงคืนนี้ แค่นี้อย่างนั้นหรือ หืม มิเป็นไรขอรับ มิเป็นไร ท่านสบายใจสำคัญที่สุด สาวงามโมโห คนรุ่นขึ้นมา ช่างน่าดูไปอีกแบบ ดูเหมือนว่านายท่านจะถูกจัดการจนอยู่หมัด จะครองใจท่านหญิงได้หรือ นายท่านจะให้ซี่พานไปปราบปรามโจรจริงหรือขอรับ หากท่านหญิงมิได้มีใจคิดอยากจะอันใดกับท่านล่ะขอรับ แค่ส่งตัวซี่พานไปเท่านั้น ยังไงซะโจรพวกนั้นก็ต้องกลับมาอีกอยู่ดี เมื่อถึงยามนั้นข้าจะได้ขออำนาจทางการทหารคืนจากราชสำนัก เส้นเถาทาง ที่ไม่มีหนามแหลมคมนั้นก็คงจะน่าเบื่อ ดาบนั้นหากเปลี่ยนมาเป็นมือของนางก็คงจะดี ช่างเป็นมีดอาบน้ำผึ้งจริงๆเลยนะ นอกตำหนักเฉยเย่ คุณชายน้อย ท่านหญิงกำชับไว้ว่านางสนมเจียงพักผ่อนแล้ว มีห้าม มีให้ผู้ใดรบกวนนะเจ้าคะ เราให้ท่านพี่กลับมา ข้าจะเป็นคนอธิบายเอง คุณชายน้อย เช้าขนาดนี้ก็พักผ่อนแล้ว เหตุใดจึงเปลาะ เจ้า นี่มันอันใดกัน ละครสั้น ก็แค่อับอายจะตายแค่นั้นเองไม่ใช่หรือ ข้ากลับมาเกิดอีกรอบ ยังจะมากลัวอายจนจะตายได้ยังไง นี่ ท่านพี่เป็นคนทำอย่างนั้นหรือ ห้ามดู เพราะมันผิดมารยาท ไม่มีใครทำเช่นนี้กับตนเองหรอกเจ้าค่ะ ท่านหญิงคงไม่ปิดปากข้าหรอกใช่ไหม เมื่อก่อนคนที่อยู่เหนือผู้อื่นและเป็นคนที่ไม่สามารถล่วงเกินได้นั้น ที่ว่ากันว่าหวงแหนตนเองนักหนากลับใช้เรือนร่างของตนมาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่าง ความรู้สึกเช่นนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมท่านพี่ถึงได้หลงใหลกับสิ่งนี้นัก ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนเดียวกันแต่ก็ทำให้เรื่องของคนเรานั้นพลุกพล่านได้เช่นกัน เจ้าช่างมีใบหน้าที่ ช่างเป็นใบหน้าที่ทำให้คนอื่นเกลียดชังจริงๆ ช่างยากที่จะทำลายใบหน้านี้ไปเสียจริงๆ แม้ว่าจะมองดูแล้วเป็นใบหน้าที่งดงามดุจธรรมชาติ แต่กลับปิดบังหัวใจที่ทั้งสกปรกและมิอาจคาดคะเนได้ไว้ มิเช่นนั้นจะทำให้ท่านพี่และท่านแม่ต้องตัดขาดความสัมพันธ์กัน อย่างไม่ไว้หน้าได้อย่างไร พาตัวเขาไปที่เรือนเก็บฟืนเดี๋ยวนี้ ท่านหญิงกำชับมาเจ้าค่ะ ว่าห้ามมีให้ผู้ใดมารบกวนยามเขาพักผ่อน อีกทั้งเรือนเก็บฟืนยามดึกมีอากาศหนาว ถ้าเกิดเป็นไข้หนาวสั่นขึ้นมาจะทำอย่างไร พวกเจ้าเป็นคนที่อยู่ข้างๆของท่านพี่ ทำไมถึงไม่เข้าใจแม้กระทั่งความคิดของนาง ท่านพี่มัดเขาเอาไว้ก็เพื่อที่จะลงโทษเขา ท่านพี่เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ไหนแต่ไร แต่ไม่ยอมลงโทษหนักเกินไป ข้าในฐานะน้องชายจะต้องทำแทนนาง ท่านหญิงมัดเขาเอาไว้มิใช่เพื่อลงโทษเจ้าค่ะ แล้วเพื่ออะไรกัน ควรจะว่าอย่างไรดี จะว่าเป็นรสนิยมส่วนตัวของท่านหญิงหรือไม่นะ องค์ชายเล็ก พูดอย่างต้องเป็นอย่างนั้น สุดท้ายก็ขวางเขาเอาไว้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าท่านหญิงจะยอมหรือไม่ เว่ยหลาน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านพี่ ที่น้องมาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยท่านพี่แก้ไขปัญหาอันวุ่นวายนะขอรับ มหาดเล็กเจียงมีปัญหาวุ่นวายอะไรหรือ ท่านพี่อยากจะลงโทษเขาแล้วอยู่แล้วแท้ๆ แต่กลับกลัวคำครหา ไม่กล้าที่จะลงโทษหนัก จึงต้องลงโทษอย่างลับๆ แบบนี้ไม่เรียกว่าวุ่นวายอีกหรือครับ แต่จนถึงวันนี้จักรพรรดิองค์ก่อนก็ได้จากไปถึง3 ปีแล้ว เหล่าขุนนางเก่าที่คอยปกป้องเขาก็เหลือเพียงไม่กี่คน คงไม่มีทางเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่นอน หากท่านพี่ยังมีเรื่องที่ยังกังวลใจ ข้าจะพามหาดเล็กเจียงกลับไปยังตำหนักในวันนี้เอง จะจัดให้ท่านพี่เอง เซินถานเฉาเอ้ย เซินถานเฉา เจ้าโกหกข้ามาทั้งชีวิต คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะโดนรูปลักษณ์ภายนอกของเซินเว่ยหลานหลอกลวงได้ ตระกูลเซินมีแต่เพียงคนที่ภายนอก และภายนอกนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ เว่ยหลาน นี่เป็นเรื่องระหว่างผู้ใหญ่ วันนี้ก็ดึกมากแล้วเจ้าไม่ควรที่จะมาเดินเล่นไปมาตอนกลางดึกอย่างนี้ ท่านพี่ เจ้าปกป้องเขาคงไม่ได้เป็นแบบที่พวกเขาพูดกันใช่หรือไม่ คิดถึงจักรพรรดิองค์ก่อนมากจนเป็นเช่นนี้ ดังนั้นก็เลยหลงใหลมหาดเล็กเจียงใช่หรือไม่